ชีวะเอาเพื่อน เฮ้ยมันทะลุมันทะลุ
เฮ้ยเอาศพมากลับบ้านมันเอาศพมากลับบ้านมันแลกบ้านเอาศพมากลับบ้านมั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 น เอาศพมากลับบ้านมันเอาศพมากลับบ้านมันเอาศพมากลับบ้านมันแล้วกลับมากลางไฟ
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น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 มึงอย่าแย่งหนึ่งดิดูศพมาข้างใต้ดูศพมาข้างใต้ดู
มันเคลียร์มันเคลียร์
เด็กไทยเด็กจังเด็กไลทีเจเด็กหน้าหีบอก
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
เด็กเสพเด็กเกเรเด็กเนรคุณเด็กเคียทรพีไม่รู้จักหรอกบุญคุณเด็กมั่วเด็กซั่วเด็ก
มึงดูเพื่อนดิมึงดูเพื่อนมึงดูเพื่อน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 
เด็ก เม็ด ด่าคนอื่นไปทั่วมึงรั่วมากใช่ไหมแต่กูหาอะไรเข้าไปอุดเมาเม็ดคิดว่าเท่อัดเพลงยังสะดุดไลฟ์
ตามช่วยเพื่อนหน่อยตรงกลางช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
มึงจะจับใครไปโยนทะเลเย็ดแม่
เฮ้ยใครเอ้ยใครที่ไม่ได้ทำอะไรมันจะมีมึงกันหาของผมเนี่ยไอ้เพื่อนไหนสามไอ้เพื่อนไหนสี่
เกาะเขาแดกมาเป็นปีๆบอกว่าพวกกูกดเด็ก
ไอ้ฮิรัตไม่ไหวกับกูไอ้เหี้ย
เฮียอะไรขโมยแก้วน้ำมาลีมาบ้านกูทำไมวันนั้นพวกกูน่ะออกไปทัวร์เพื่อนกูถึงใน5 นาทีแต่ไม่เห็นหมามันเลยสักตัวถ้าเป็นเก่าในอินเทอร์เน็ตกูรู้ว่าเอาจริงๆมึงกลัวยังยืนยันคำเดิมว่าถ้ากูเจอกูเอามึงชัวร์เดินตาม
บ้านสลับ
พ่อเดินตามรอยเท้าพ่อ
บ้านสลับบ้านสลับบ้านสลับบ้านเอาศพไปกลับบ้าน
ตัวตลกของวงการกูมอบให้เลยสามน้องหนูนาหนูบ้านเหม็นสาบไอ้หนูท่อ
ควายกระจอกไอ้สัตว์โดนกูแล้วไอ้ควายไอ้สัตว์2-0ดิสัตว์โดนกูดิสัตว์ไอ้ควายไอ้กระจอกไอ้สัตว์
ตัวละครลับกูไม่สนใจเพราะเรามันคนละเกตคนละเวอยู่กันคนละเวเดินกันคนละทางเพลงกูทำ
ใครโง่สุดไอ้ยี่นี่โง่สุดใครโง่สุดไอ้ยี่นี่โง่สุดครับใครโง่สุดไอ้ยี่นี่โง่สุด
กูคิดไม่ชีเหมือนยม
มึงกลับมากลับมากลับมาเล่นกับไฟกลับมาเล่นกับไฟ
กระโปรงเด็กกะโหลกเด็กกะลา
ซ้ำให้ซ้ำให้ซ้ำให้
เป็นธรรมดาเด็ก
เฮ้ยมึงกลับมาเล่นด้วยกันดิกลับมาเล่นด้วยกัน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 
เด็กเสพเพลงเด็กเกเรเด็กเนร
ตาย
มึงมาบ้านเราดิมาบ้านเราดิ
ไม่รู้จักหรอกบุญคุณเด็กมั่วเด็ก